สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่าน ขอขอบพระคุณพระเจ้า วันนี้วันศุกร์ที่ 31 มีนาคม 2023 พระวจนะของพระเจ้าที่เราจะใคร่ครวญด้วยกันอยู่ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่ 2 ข้อที่ 5 ถึงข้อที่ 8 กล่าวว่า ท่านควรมีท่าทีแบบเดียวกับพระเยซูคริสต์ผู้ทรงสภาพพระเจ้า แต่ไม่ได้ทรงยึดติดในความเท่าเทียมกับพระเจ้าพระองค์กลับทรงสละทุกสิ่งมารับสภาพทาสบังเกิดเป็นมนุษย์ และเมื่อทรงปรากฏเป็นมนุษย์ พระองค์ทรงถ่อมพระองค์ลงและยอมเชื่อฟังแม้ต้องตายบนไม้กางเขน พระคัมภีร์ตอนนี้อาจารย์เปาโลต้องการที่จะให้เราเห็นภาพของการถ่อมใจอย่างองค์พระเยซูคริสต์ โดยในข้อที่ 5 ท่านได้บอกว่าให้เรามีท่าทีแบบเดียวกับพระเยซูคริสต์ ซึ่งได้อธิบายว่าการมีท่าทีแบบเดียวกับพระเยซูคริสต์นั้นเป็นอย่างไร ในข้อที่ 6 ถึงข้อที่ 8 แต่ก่อนหน้านั้น ท่าทีที่ตรงกันข้ามกับองค์พระเยซูคริสต์นั้นเป็นอย่างไร ในข้อที่ 3 และข้อที่ 4 บอกว่า อย่าทำสิ่งใดด้วยความมักใหญ่ใฝ่สูงอย่างเห็นแก่ตัว หรือด้วยความถือดี แต่จงทำด้วยความถ่อมใจถือว่าคนอื่นดีกว่าตน แต่ละคนไม่ควรมุ่งหาประโยชน์ของตนฝ่ายเดียว แต่ควรคิดถึงประโยชน์ของคนอื่นด้วย นี่เป็นท่าทีที่ตรงกันข้ามกับองค์พระเยซูคริสต์ แต่ในวันนี้เราจะมาดูว่าท่าทีแบบเดียวกับที่พระเยซูคริสต์เป็นนั้นเป็นอย่างไร อย่างแรกเลยนะคะ ในข้อที่ 6 บอกว่า พระเยซูคริสต์นั้นเป็นผู้ทรงสภาพพระเจ้า แต่ไม่ได้ทรงยึดติดในความเท่าเทียมกับพระเจ้า คำว่าผู้ทรงสภาพของพระเจ้าหมายความว่า พระเยซูทรงเป็นพระเจ้า พระเยซูเคยตรัสเรื่องนี้หลายครั้งในพระคัมภีร์นะคะ เช่นพระองค์ตรัสว่าเรากับพระบิดาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และพระองค์ก็ตรัสอีกว่าผู้ที่เห็นเราก็ได้เห็นพระบิดา ฉะนั้นพระเยซูจึงทรงมีฤทธิ์อำนาจ ทรงมีพระเกียรติ พระสิริ สมควรแก่การสรรเสริญ โมทนา เท่ากับพระเจ้า และพระองค์จึงมีสิทธิ์ในพระสิริทุกอย่างในฐานะเป็นพระเจ้า แต่ว่าพระองค์ได้ทรงสละทุกอย่างด้วยพระองค์เอง นี่คือความถ่อมพระทัยของพระองค์ เราแต่ละคนมีเหตุผล ที่จะไว้ใจตัวเราเอง เช่นเราอาจจะมีชาติตระกูล ที่ดี อาจจะมีการศึกษาสูง เราอาจจะมีรูปร่างที่งาม หรือว่ามีชื่อเสียงดี หรือมีฐานะในสังคมที่ดี สิ่งเหล่านี้ ก็เป็นตัวตนอย่างหนึ่งของชีวิตของเรา แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่เรายึดติด และเราให้ใช้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้เราเองภูมิใจ ในชีวิตของเราหรือเปล่า เป็นสิ่งที่ขอบคุณพระเจ้าที่เรามีสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่พระเจ้า ให้กับเรา แต่ถ้าเรายึดติดในสิ่งเหล่านี้แล้ว จะทำให้เราเอง จะมีท่าทีของความ เย่อหยิ่งหรืออาจจะมีท่าทีของการที่โอ้อวด หรืออาจจะมีท่าทีของการที่เรา อาจจะ ดูแคลนผู้อื่นที่อาจจะต่ำต้อยกว่าเรา ซึ่งสิ่งเหล่านี้ ก็เป็นสิ่งที่ชั่วคราวบนโลกนี้เท่านั้น แต่แบบอย่างขององค์พระเยซูคริสต์ที่ให้กับเรา นะคะ องค์พระเยซูคริสต์เป็นถึงพระเจ้า แต่พระองค์ไม่ได้ยึดติดในความเท่าเทียมกับพระเจ้า ขอพระองค์ทรงให้เราทั้งหลาย ได้ขอบพระคุณพระเจ้าในฐานะที่เราเป็นณวันนี้ และไม่ยึดติดแต่ให้ถ่อมใจอย่างองค์พระเยซูคริสต์ ในข้อที่7บอกว่าพระเยซูทรงสละทุกสิ่งมารับสภาพทาสบังเกิดเป็นมนุษย์ พระเยซูทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ แต่เมื่อพระองค์มาบังเกิดเป็นมนุษย์ พระองค์ก็เป็นมนุษย์ 100% พระองค์ไม่ได้ใช้สิทธิของพระเจ้าในบางอย่างมาถือกำเนิดเป็นมนุษย์ เมื่อพระเยซูมาบังเกิด เรารู้ใช่ไหมคะว่าพระเยซูทรงเกิดในรังหญ้าที่ต่ำต้อย ในฐานะของลูกของช่างไม้ จากนั้นเราจะเห็นชีวิตของพระเยซูเป็นชีวิตแห่งความถ่อมใจ พระเยซูเป็นชาวนาซาเรต ที่คนอื่นดูถูก พระเยซูเป็นมิตรสหายกับคนเก็บภาษีและคนบาป พระเยซูบอกว่าเราจะทำสิ่งใดตามอำเภอใจไม่ได้ เราไม่ได้มุ่งทำตามใจของเราเอง แต่ทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าผู้ทรงใช้เรามา นี่เป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นถึงความผ่อนพระทัยขององค์พระเยซูคริสต์ โดยปกติแล้วคนเราเนี่ย ปรารถนาที่จะให้คนอื่นปฏิบัติเรา เอาใจใส่เรา ห่วงใยเรา ชอบใจเรา นะ เราอยากจะเป็นเจ้านายให้คนอื่นปฏิบัติ หรืออยากจะเป็นใหญ่ มีอยู่วันหนึ่งเคยคิดว่า ตัวเราเนี่ยต้องทำอาหารทุกวันทุกวันทุกวันเลย แต่ถ้าเรามีคนทำอาหารให้เราแล้วเราไม่ต้องมาคิดเมนู มันจะง่ายกว่าไหม นี่คือความคิดพื้นฐานของการที่เรารู้สึกว่าอยากให้คนอื่นมาปฏิบัติเรา แต่ว่า ตรงนี้ทำให้เราเห็นภาพความจริงอย่างหนึ่งก็คือว่า พระเยซูทรงมารับสภาพทาสบังเกิดเป็นมนุษย์ นี่คือให้เห็นถึง การทรงบังเกิดของพระเยซูอย่างมีความถ่อมพระทัย พระเยซูดำเนินชีวิตอย่างมีความถ่อมพระทัย และสิ้นพระชนม์อย่างมีความถ่อมพระทัย พระเยซูได้ปฏิบัติคนมากมาย แทนที่พระเยซูจะรับการปฏิบัติจากคนอื่น ขณะที่พระเยซูเป็นถึงอาจารย์ พระเยซูทรงให้แบบอย่างกับสาวกด้วยการล้างเท้าของสาวก และพระเยซูยังสอนอีกว่า ถ้าใคร อยากจะเป็นใหญ่ ผู้นั้นจะต้องเป็นปฏิบัติผู้ปฏิบัติก่อน นะคะ นี่จึงเป็น แบบอย่างของความถ่อมใจและคำแนะนำขององค์พระเยซูคริสต์ และในข้อที่8บอกว่าเมื่อพระองค์ทรงปรากฏเป็นมนุษย์ พระองค์ทรงถ่อมพระองค์ลงและยอมเชื่อฟังแม้ต้องตายบนไม้กางเขน ในคำอธิษฐานของพระเยซูคริสต์ที่สวนเกเสมานี พระเยซูได้บอกกับ สาวกบอกว่าใจของเราเป็นทุกข์แทบจะตาย และพระเยซูอธิษฐานกับพระเจ้าบอกว่าหากว่าเป็นไปได้ ขอให้ถ้วยนี้เลื่อนพ้นไปจากข้าพระองค์เถิด แต่ท้ายที่สุดพระเยซูคริสต์เลือกที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า พระองค์ตรัสว่าอย่าให้เป็นไปตามใจปรารถนาของข้าพระองค์แต่ให้เป็นไปตามพระทัยของพระเจ้า ฉะนั้นชีวิตของพระเยซูเป็นชีวิตที่มอบทุกอย่างไว้กับพระเจ้าพระบิดา พระเยซูไม่ได้ถือว่าการเท่าเทียมกับพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ต้องยึดติดหรือยึดถือ แต่พระองค์ถ่อมพระทัยลง แล้วมารับสภาพทาสบังเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อทำให้น้ำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จ พระเยซูจึงเชื่อฟังจนถึงความมรณาที่บนไม้กางเขน ขอขอบพระคุณในองค์พระเยซูคริสต์ที่เป็นแบบอย่างให้กับเราในความถ่อมพระทัยขององค์พระเยซูคริสต์ วันที่เราทั้งหลายจะเฉลิมฉลองการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์ก็ใกล้จะมาถึงแล้ว เมื่อเราทั้งหลาย ได้ใคร่ครวญพระวจนะ ในตอนนี้ร่วมกันให้เราได้ขอบพระคุณพระองค์ และให้เราทูลต่อพระองค์เราปรารถนาที่จะมีหัวใจที่จะถ่อมตัวลง เชื่อฟังพระองค์ และเรียนรู้จากองค์พระเยซูคริสต์ ซึ่งสิ่งที่จะสอนในวันนี้ก็คือความถ่อมใจแท้ ที่เป็นความถ่อมใจตามอย่างพระเยซู และพระเยซูได้วางแบบอย่างนี้ให้เราปฏิบัติแล้ว ขอให้เราเองได้เรียนรู้จากพระเยซู ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน สาธุการแด่พระเจ้าพระองค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ ขอขอบพระคุณพระองค์เจ้าที่พระองค์เจ้าได้ทรงให้องค์พระเยซูคริสต์ได้มาบังเกิดในโลกนี้ และให้องค์พระเยซูคริสต์ได้เป็นแบบอย่างแห่งการถ่อมพระทัยของพระองค์กับชีวิตของเราทั้งหลาย ขอทรงสอนข้าพระองค์ตลอดวันนี้ในการเรียนรู้ว่า จะดำเนินชีวิตอย่างไรที่เป็นที่พอพระทัยพระเจ้า จะดำเนินชีวิตอย่างไรที่จะเรียนรู้ความถ่อมใจ ขออวยพรตลอดวันนี้เป็นวันที่จะสำแดงชีวิตแห่งความถ่อมใจสำแดงชีวิตที่จะเป็นพระพรต่อผู้อื่นที่เราพบที่เราได้เจอที่เราได้พูดคุยด้วย ขอขอบพระคุณพระองค์ในพระธรรมของพระองค์ในวันนี้ร่วมกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน